เริ่มข่าวแรกวันนี้ครับหลังจากที่หลายภาคส่วนเร่งสำรวจความเสียหายเหตุโกดังเก็บประทัดและดอกไม้ไฟระเบิดในพื้นที่ตำบลมูโนะอำเภอสุไหงโกลกจังหวัดนราธิวาสทำให้แรงระเบิดครับทำให้มีผู้เสียชีวิตและได้รับบาดเจ็บหลายรายภาพบรรยากาศในพื้นที่ตอนนี้ทุกภาคส่วนเร่งระดมทุกส่วนผนึกกำลังช่วยเหลือกันอย่างเต็มที่รายละเอียดจะเป็นอย่างไรไปติดตามได้จากคุณพิกุลทิพย์ยุรพันธ์รายงานสดจากตลาดมูโนะอำเภอสุไหงโกลกจังหวัดนราธิวาสครับ
ขอบคุณค่ะพาคุณผู้ชมมาเกาะติดบรรยากาศนะคะดิฉันยืนอยู่ที่บริเวณปากทางเข้าตลาดมูโนะค่ะซึ่งวันนี้หลายภาคส่วนนะคะก็ลงพื้นที่สำรวจความเสียหายของพี่น้องประชาชนเพื่อที่จะประเมินการช่วยเหลือเยียวยาให้กับพี่น้องประชาชนนะคะในขณะเดียวกันค่ะวันนี้เราได้เห็นธารน้ำใจจากภาคส่วนต่างๆนะคะได้ลงพื้นที่มาแสดงความห่วงใยให้กับพี่น้องชาวมูโนะในพื้นที่ค่ะ นายมงคลชัยสมอุดมรองปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีได้เดินทางมาในพื้นที่ตลาดมูโนะนำความห่วงใยจากท่านนายกรัฐมนตรีแสดงความห่วงใยและแสดงความเสียใจมอบให้กับญาติพี่น้องผู้สูญเสียและได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์ดังกล่าวโดยได้รับมอบหมายให้กับสำนักงานปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีในฐานะการดูแลกองทุนบรรเทาสาธารณภัยที่เกิดขึ้นจากสาธารณภัยต่างๆให้เร่งช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในทันทีกรณีผู้เสียชีวิตได้รับเงินค่าทำศพจำนวน 50,000 บาทยังมีค่าครองชีพให้กับครอบครัว 30,000 บาทครอบครัวที่มีเด็กเล็กอายุต่ำกว่า 25 ปีที่ต้องดูแลได้รับเพิ่ม 50,000 บาทรวมไปถึงค่าใช้จ่ายอื่นๆที่เกี่ยวข้องเพื่อเป็นการบรรเทาความรู้สึกในเบื้องต้นและรวมไปถึงสามารถนำเงินกองทุนมาใช้จ่ายให้กับประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อน
ท่านนายกก็แสดงความเสียใจกับครอบครัวผู้เสียชีวิตด้วยนะครับแล้วก็แสดงความห่วงใย กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะฮะแล้วก็เอาใจช่วยพี่น้องที่ได้รับความเดือดร้อนทุกๆคน นะครับท่านได้มีข้อสั่งการให้ส่วนราชการทุกส่วนราชการนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งท่านผู้ว่าการจังหวัดเนี่ยก็จะต้องรับภาระในการประสานงานและก็บูรณาการการทำงานร่วมกัน นะครับท่านนายกรัฐมนตรีเนี่ยท่านประสงค์ที่อยากจะให้ทุกภาคส่วนนะไม่ว่าจะเป็นภาครัฐส่วนราชการต่างๆที่อยู่ในพื้นที่รวมถึงนอกพื้นที่ด้วยนะครับภาคประชาชนนะครับรวมถึงภาคเอกชนได้ร่วมแรงร่วมใจกันช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อน อย่างทันทีทันใดนะเพราะว่าพี่น้องประชาชนได้รับความเดือดร้อนจริงๆในครั้งนี้มีทั้งเสียชีวิตแล้วก็ บ้านได้รับความเสียหายเป็นจำนวนมากนะครับท่านนายกรัฐมนตรีท่านก็เน้นย้ำนะครับว่าให้ทุกภาคส่วน โดยเฉพาะภาครัฐเองเนี่ยต้องเร่งระดม ลงมาช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในครั้งนี้นะครับแล้วก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่า ขวัญกำลังใจ พี่น้องประชาชนจะกลับคืนมาให้เร็วที่สุดนะครับถ้าทุกภาคส่วนช่วยกัน
สำหรับภาคส่วนที่เกี่ยวข้องก็ได้ลงพื้นที่โดยการผนึกกำลังสำรวจความเสียหายในพื้นที่เพื่อที่จะเร่งให้ความช่วยเหลือและเยียวยาพี่น้องประชาชนในพื้นที่ต่อไปส่วนการดำเนินงานของหน่วยงานสาธารณสุขได้มีการจัดบุคลากรทางการแพทย์ให้บริการเพื่อเป็นการช่วยเหลือและให้คำแนะนำกับพี่น้องประชาชนที่หน่วยปฐมพยาบาลบริเวณจุดเกิดเหตุนอกจากนี้ยังมีผู้ประสบภัยมาขอรับยาบรรเทาอาการเจ็บไข้ปวดเมื่อยและรวมไปถึงบางส่วนที่มีอาการเครียดเพราะคนในครอบครัวโดยเฉพาะผู้สูงอายุไม่ยอมออกจากพื้นที่ได้ส่งทีมแพทย์เข้าไปดูแลอย่างใกล้ชิดในพื้นที่เป้าหมายหมู่ที่ 5 และหมู่ที่ 1 ของตลาดมูโนะในพื้นที่รวมไปถึงการอำนวยความสะดวกของพี่น้องประชาชนในทุกมิติ
เมื่อวานนี้ทางท่านผู้ว่าได้สั่งการให้ท่านนายอำเภอเป็นผู้บัญชาการ ในเรื่องของการสำรวจพื้นที่โดยเราแบ่งเป็น ซึ่งในตลาดหมูด้วนเนี่ยจะเป็นชุมชนโดยมีเส้นหลักเส้นรอง เราแบ่งเป็น5สายแล้วก็แต่ละสายแต่ละทีมเนี่ยก็จะมีท่านปลัดอำเภอเป็นคนรับผิดชอบแล้วก็มีหน่วยงานของทหารมีหน่วย ของเจ้าหน้าที่โยธาของอบต.ก็ในส่วนของ5สายเนี่ยเราก็ได้สำรวจ ในข้อมูลอย่างละเอียดเลยครับในส่วนของการช่วยเหลือเนี่ยเบื้องต้นเราในเรื่องของงบประมาณเนื่องจากมันเป็นเรื่องของการจัดทำส่งงบประมาณมันมีขั้นตอนมีระบบแต่เบื้องต้นการช่วยเหลือความเสียหายเนี่ยในเรื่องของอาหารการกิน เสื้อผ้าที่อยู่อาศัยเราก็ได้เตรียมการแล้วก็ให้ความช่วยเหลือเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็เป็นที่พอใจในระดับหนึ่งของชาวบ้านในส่วนเรื่องของความเสียหายเรื่องของที่อยู่อาศัยเนี่ยเราก็จะพยายามเร่งดำเนินการให้ทางท่านผู้ว่าให้ดำเนินการให้เร็วที่สุดเท่าที่เราจะทำได้ครับผม
สำหรับพี่น้องประชาชนที่ยังคงอยู่ในพื้นที่ค่ะก็ขอแจ้งเตือนพี่น้องประชาชนให้หนีห่างจากพื้นที่รัศมี 4 กิโลเมตรนอกจากนี้ก็ขอให้พี่น้องประชาชนร่วมกันเป็นหูเป็นตาหากพบสิ่งของต้องสงสัยหรือสิ่งผิดปกติสามารถที่จะโทรสายด่วน 1341 ได้ตลอด 24 ชั่วโมงและนี่คือความเคลื่อนไหวในพื้นที่ตลาดมูโนะอำเภอสุไหงโกลกจังหวัดนราธิวาสช่วงนี้กลับไปทางสถานีค่ะ
ขอบคุณค่ะ นั่นก็เป็นภาพบรรยากาศที่รายงานสดเข้ามาจากพื้นที่นะคะ เราเองก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของผู้เสียชีวิตด้วยนะคะหลัง